สวัสดีพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปายค่ะ โอ๊ย พี่น้องนะคะ หมอลำเราก็ออกฉากแรกเนาะ นี่นะคะ เก็บเวทีแล้วนะคะ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันก็คือตีกัน <laughs> นี่ ผู้บ่าว ผู้บ่าววัยรุ่นก็เลยแบบ เฮ้ย บ่โดนโดนมีหมอลำมาเล่นอยู่แถวนี้เทื่อหนึ่งนะคะ อยู่ไอ้ อ่า ตระการพืชผลนะคะ เก็บเวทีเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สั่งเลิกแล้วนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์รุนแรงเนาะ ทีมงานหมอลำเราก็เริ่มพากันทยอยเก็บของนะคะ นี่ เริ่มทยอยเก็บของเก็บเต็นท์กันค่ะ อืม อะไรก็ไม่รู้ พี่พรฮอดบ่ทันได้อั่นนั่นกำลังกะสิกำลังสิเฮ็ดทรงผมนะคะ ก็เลยได้ม้างออกคือเก่า เสียดายแป้ง <laughs> อ้าย ปวดโพ บักโมบักแตงบักอือบักตะละลนทำอะไรน่ะ ทำอะไรน่ะ ทำอะไรน่ะ
บอกกับผู้
เฮ้ย
คุยกับผู้ชาย
เว้าได้ซื่อๆ
น้องเบนน้องเบน
เว้าเว้าได้อยู่แต่ไปไปจุบโทรศัพท์นี่คืออะไรเนี่ย ทั้งพูดทั้งจุบโทรศัพท์นี่คืออะไรเนี่ย
น้องเบนน้องเบนน้องเบนอะไรนะน้องเบนสุภาชัย
ปวด ปวดโพเนาะปวด
เบนสุภาชัยปฐม
เพิ่นเล่นอยู่ไส
วันนี้เล่นอยู่ใส่เหรอ
เป็นเลนใส่เบี้ยน
โคราช
อ๋อ อืมใครอยู่ดอกเพิ่นเพิ่นนั่นได้รำสอดแจ้งเนาะ โอ้สาวน้อยก็มีหมู่นี่ล่ะ เหตุการณ์อย่างงี้เราไม่เคยเจอเนาะครูเอเนาะ
ไม่มี
ไม่เคยเจอเลยเนี่ย
มีว่าอันนี้ก็ไม่ยอมนะ
ครั้งแรกเนาะ
หนุ่มโจก็ไม่ยอมหนุ่มโจจะดันให้เล่นดันให้เล่นแล้วก็พอเกิดเหตุการณ์นี้มันมัน
เออ มันคือมันไม่ใช่แม่นบ่เออ
ใช่ไม่ใช่
อะไรนะ
แฮ่งบ่อยากล้างหน้าเพราะว่าเราอั่นแต่งหน้า
ตีกันคักแหม
แต่งหน้าฉ่ำๆแล้วบ่อยากล้างออกหั้นนะเสียดายเครื่องสำอาง
สามรอบสี่รอบ ใช่ค่ะใช่ หนุ่มโจก็อยากแบบให้เล่นไงเพราะว่าแฟนคลับอะไรไง
อืม เนาะ เสียดาย
เครียดไหมหัวหน้าเครียดอีหลีเดะเนาะโอ๊ยเราทันได้ออกอยู่
หือ เครียด เพราะว่าเราบ่เคยพ้อแหม บ่
เราทันได้ออกอยู่
บ่ทันได้ออกอยู่คือกัน โอ๊ยน่าล่ะ
เครียดน่ะ
มันก็ฉากแรกเนาะ ของเราฉากสาม
ฉากแรกของเราฉากสามทันได้ออกอยู่
อืม
ส่วนขี้ร้ายก็ฉากเราก่อนแหน่ <laughs> เครียด
แม่น อุตส่าห์แต่งหน้าสวยๆมื้อนี้
จ้า
คิ้วก็เขียนง่าย
อีหลี
มื้อนี้แต่งหน้าง่ายแรง
มื้อนี้ เว้าเว้าอยู่เดะว่ามื้อนี้ เอ้า ข้อยคือสิแต่งหน้าง่ายแท้พะนะ
คราวเดียวก็แล้วแหม
เออ
ยังว่า
เป็นง่ายง่ายไปเบิด โอ๊ย หนีก่อน เด็กน้อยเขา ตันเด็กน้อยเขา จ้า โอ๊ย เสียดายเสียดาย
เสียดายเนาะ ทยอยเก็บของกันเบิดแล้วพี่น้องเรา อันนี้พี่น้องเรามาแต่ไสน้อนี่น้อ ท่าแม่บ่ อ๋อ สวัสดีจ้า อ๋อ มันมืดแม่เนาะ มืดคือจะถอดไฟแล้ว อื เสียดายเนาะ
มาแต่บ้านเดี๋ยวก็กลับ
ว่าสิมาเบิ่งลูกชายแม่นบ่
ว่าแล้ว
<laughs> ว่าสิมาเบิ่งลูกชายลำเลยบ่เห็นจ้อย
บ่เห็นจ้อย
อืม ยังว่าทางกะฉากแรกอันหมู่ลูกสิออกฉากสาม
ฉากสามออกน้ำกัน
ยังว่า นายเนาะ จังว่าอั่นก็เลยว่าโอ๊ยอย่าว่าอย่าว่าอั่นเซาเด้ออยากออกลำว่าซั่นดอกเอาไปมาแล้วได้เซาอีหลี คุณแม่ของกานต์ชัยเลา
แค่แน่หรือบ่เพื่อข้างนอก
นี่
เศร้าเลย
นะคะ โอ้เลาคือแม่บัดใดแท้กานต์ชัยเลาคือแม่
ตำรวจมันอำนวยความสะดวก
หน้าคือแม่
เนี่ยล่ะยายเซียนยายเซียนยายเซียนแม่
อืม แม่เกี่ยวข้าวไป
แล้วเบิดล่ะ
แล้วเบิดแล้ว เอารถเกี่ยวบ่จ้ะ
บ่จ้าจ้า
คนเหลือเกี่ยว
โอ
ผู้ใดโทร้หายายหนอมบ่
บ่มีน้ำนะใครอยู่บ่มีน้ำเนาะ นี่ทางนี้ว่าสิมาเบิ่งหมอลำพี่น้องก็เลยบ่ได้เบิ่งนะคะ
ล่ำน้ำกันอยู่พ่อนิมิตว่าจะได้ขึ้นฉาก
ไกลบ่จากบ้านเรามา
เจ็ดสิบ เฮียนเราน้ำกันจะสอดแจ้ง
โอ้ โอ้ เจ็ดสิบโลไกลอยู่เดะเนาะ
เจ็ดสิบโลไกลเติบ
อุตส่าห์ว่าสิมาเบิ่งหมอลำ
เอฟซีสาวน้อยจ้า
ยอดสุดยอด
สวัสดีครับ
ค่ะ
มาจากเปียงนั่งครับมีกล้องครับ
<laughs>
มาบ่ไกลดอกอยู่
ผู้ใดแม่
เออ
ตำบลขามเปี้ยนี่ล่ะ
อ๋อ เอาเอาเอา
อืมทางนี้เฮ็ดอิหยังล่ะนี่ทางนี้
กินข้าวรอบดึกจ้ะ
ได้หยังกินน่ะ
มาเด้อค่ะกินข้าว
อิหยังนั่น
ทอด ทอดปลาดุก
อืม
กับทอดไก่ค่ะ
อา
เอาบ่ค่ะ
ไสๆ
ทอดไก่ ทอดน่องไก่กับทอดปลาดุก
อืมป๊าดผู้ใดอั่นแฟนคลับห่อมาให้บ่
อีแม่เลาเอามาฝาก
กับข้าวก่ำพู้นติ
แฟนคลับห่อมาให้
แม่เลาห่อมาฝาก
ป๊าดโธ่มีฮอดข้าวก่ำ
อั่น ข้าวอิหยังเกาะเขาเอิ้นนี่
ก่ำ ข้าวอ่าข้าวกล้องบ่
อั่น ใบข้าวใหม่เพิ่น
อ๋อข้าวกล้อง
อั่น แม่อั่นแม่พี่กรรชัยเพิ่นเอามา
เพิ่นมันคล้ายๆอั่น คล้ายๆข้าวก่ำเนาะอืมอุ๊ย ร้อนอยู่ พวกลูกพวกลูกกินข้าว ก็เลย ได้ได้ออกบ่ก่อนว่าได้ออกฉากแรกเนาะออกไป
ฉากสองเขาตีกันพอดีค่ะ
โอ้เนาะพวกลูกฉากสองลืมค่ะ โอ้ลืมค่ะว่าพวกลูกออกฉากสองมื้อนี้ออกฉากสาม
โอ้ย เสียดายเนาะ
จังว่า พี่น้องนั่งของหมอกแหมกๆอยู่ เอิ้นเอิ้นผู้ว่ามากินข้าวติ กินข้าวเป็นตาแซ่บเนาะพู้นน่ะ
ว่าจะกินข้าวได้มื้อนี้ล่ะค่ะ
เออเราก็กินข้าวได้เออแสดงว่าไคแล้วตั่วซั้น
ไข้มันเซาแล้ว
ไข้แล้ว อืม
ไปยังเหรอล่ะไป
จังว่าอั่นหลงตบสองมื้อแล้วหลงตบแรงๆน่ะว่าถามความรู้สึกว่าเป็นใดก่อนถูกตบเป็นใดก่อน
เมื่อก็ได้ สิไปส่งยายเด้อบาทนี่
อีหลีเด้อสองมื้อแล้วเดะคล้ายๆกับว่าอั่นคือจั่งตบแรงแล้วก็จั่งล้มแรงๆนี่ว่าโอ๊ยคิดจั่งหนึ่งก็โอ๊ย
มื้อวานนี้เจ็บอยู่
เลียโตนแท้เนาะบัดนี้ว่าเพิ่นแฮ่งเป็นฝี
มันมัน มันสิสะเทือนบึ้มโลด
เออ
ก็อดเอา <chuckles>
นั่นแหล้วล่ะ
น้องอูฟุกลุกคุณยายจะกลับแล้วนะ
ยาย หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพิ่นปิดไฟแล้วเลยมืดเลยบาดนี้
ทุกๆคน สวัสดีค่ะ
ใจให้เด้อขอบคุณหลายๆจ้า
โอ้ยบ่บ่ได้เบิ่งหอดสุดเพชร <laughs> ถ้าอยู่ในเบิ่งสำเนียงเสียงดังกลางวานอยู่
เนาะ โอ๊ยโอ๊ยเนาะเดี๋ยวเบิ่งสำสำเนียงเสียงดังกังวานว่าติ
บ่ได้กินหอดเบียร์เราสิกิน
อุตส่าห์ว่าสิมานั่งเบิ่งลูกชายม่วนๆเนาะโอ๊ยก็เลยบ่เห็น
เราสิกินเบียร์ได้เดิกบ่ได้กินซ้ำ
อาโพดโพบักโมบักแตง
ตะกร้านักบ่หั่นนักบ่นักบ่
บ่เห็นจ้อย ปะนำไปอั่นนำไปอั่นศรีสะเกษแม่ปะไปศรีสะเกษมื้อแลงโอ้จ้าขอบคุณหลายๆแม่เดินทางปลอดภัยจ้าเดินทางปลอดภัย
ไปใส่แล้วล่ะ
ซอยทอง
เห็นหุงบ่บัดนี้
คือรถมาจากฟ้า
โอ้ยบัดนี้เห็นหุงกว่าเก่าเลยบัดนี้พุ่น
เห็นหุ่งแล้วบ่
เห็นหุงเลยบาดนี้เอ้าผู้บ่าวย่างกายกล้ากินข้าวคำใหญ่อยู่บ่
โอ๊ย
แฮ่งแซ่บแม่นบ่
ปั้นเทื่อละถุงปุ๋ยก็ได้
<laughs> ปั้นเท่าละถุงปุ๋ย
จ้า
โอ้ยอย่าว่าเถาะเอา
ย้านแต่ผู้บ่าวละอาย
ย้านแต่ผู้บ่าวอาย
เจ้าค่ะ
เอาจั่งใดจั่งกล้านั่งกินข้าวอยู่คนละมุมละแจทั้งพุ่นกับพอทั้งพุ่นบัดนี้พุ่นแม่งคนละผ้าตัวนี้คนละผ้าตัวนี้พุ่นน่ะเออเอาโอ๊ยนั่งอยู่ใกล้ๆกันตัวนี้แหมอืมเอากิน กินลงไป
จ้า ๆ ๆ
ลืมถามคนเลี้ยงช้างนี่ขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปแล้วครับอ่าเล่นเล่นตลกแล้ว
<laughs> โอ๊ย
สวัสดีครับจุจะจุจะครับผม
เออหมู่เราออกจากเดียวกันเนาะ
ครับผม
เราออกจากเดียวกันฉากสาม
ออกฉากเดียวกันฉากสามครับผมแต่บางวันก็ไม่ได้ออกก็ดูแลบอสด้วยครับผม
อ๋อ โอ๊ย
ครับผมเพราะว่าเมื่อวานนี้เพราะว่าเป็นเป็นบ้านของตัวเองเพราะรู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงก็เลยไม่ได้ขึ้นฉากด้วยครับ
อืม อือๆๆ
เพราะว่าไปคอยดูหน้าเวทีแต่วันนี้ขลังครับ
อืม
<chuckles> ความขลังยังคงเดิม
โอโอเคอืมเสียดายเนาะเราน่าสิได้เล่นสอดแจ้งเนาะ
<chuckles> ความขลัง ครับผมครับคือจริงๆคือจริงๆเราไม่อยากให้มองมองภาพเราว่าเราเป็นตัวอ่าไม่ใช่รเราเป็นผู้ที่อ่าไม่ใช่ให้เหตุการณ์มันสงบคือจริงๆแล้วคือทุกอย่างเกิดเพราะน้ำเป็นนิสัยอย่างเดียวเลยครับ
อยาก อื
ครับคนกินคือคนกินเข้าไปแล้วคือเปลี่ยนตามน้ำแต่เราอยากให้มองว่าเรากินเรากินเครื่องดื่มไม่ใช่เครื่องดื่มกินเรา
ม อืม อา
ใช่นะครับ
อา
ครับก็อยากให้ ดูกันแบบสนุก ดูกันแบบด้วยความบันเทิงครับ
อืม
ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ เพราะว่าการเสียหาย ถ้าเกิดการเสียหายขึ้นมาแล้ว ต่างฝ่ายต่างมีแต่ความเสียใจนะครับไม่
ใช่ๆ
ไม่
ๆ ๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าจะมีความสุขนะครับ
อืม
การมางานเราต้องมาดูด้วยความแบบ ความบันเทิง แล้วก็มาดูด้วยความสุขครับ
อืม
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาคอยดูจน จนมีการตัดสินใจว่า ของเจ้าหน้าที่ว่า ยกเลิกยุติการเล่นครับ
หยุดเสียว่าติ
ครับ เพราะว่าคือถ้าเล่นไปข้างหน้าอาจจะมีการเสียหายเกิดขึ้นมากกว่า
อืม
อ่า มากกว่า เขาเรียกว่ามากกว่า มันมากกว่า
มันไม่คุ้มเนาะ
มันไม่คุ้ม คือได้ไม่คุ้มเสียครับ
อืม ใช่ ๆๆ
ครับ
อืม
ก็เลย เจ้าหน้าที่ก็เลยสั่งให้หยุดครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับสำหรับพี่ ๆ เอฟ ซี เนาะ
ใช่ ๆ ค่ะ
ครับผมเราก็รู้สึกว่าเสียใจ
อืม
เพราะว่าเราตัดสิน อ่า เรา เขาเรียกว่า เราตั้งใจมาสอดแจ้งกันอยู่แล้ว
อืม เนาะ
นะครับ คือ
ไม่อยากล้างหน้าเลยเสียดายเครื่องสำอาง
ครับ คือ
ยิ่งวันนี้แต่งหน้าส๊วยสวยวันนี้
<chuckles> คือ
แม่นบ่แม่
เอาเอาเอาหลักควาเอาหลัก
วันนี้ วันนี้แต่งหน้าสวย
แล้ว
<chuckles>
มาก
ง่ายด้วย แต่งแป๊บเดียวก็เสร็จ
เออแต่งง่าย
ใช่ครับ
อืม
คือเอา เอาหลักความจริงแล้วคือเครื่องสำอางแต่ละวันเราแต่งนี่หลายสิบบาทเป็น
เออ
ร้อย บาทเลยนะครับต่อวัน
อืม
ครับ ลองคิดดูว่า คืออายไลเนอร์ก็เท่าไรแล้วนะครับแล้วก็แป้งที่รองพื้น
อืม
ครีม
เรา
คนเบิก
รองพื้น
คน
เรา เราแต่ง
ครับ
ดู
สวย ๆ เราก็อยากโชว์เนาะ
ใช่อยาก
ใช่ครับผม
เราอยากโชว์หน้า
โชว์ อยากโชว์
ครับ
อยากอะไรวันนี้แฟนคลับ
สวย ๆอย่างเงี้ย
เอฟ ซี มาเยอะมาก
ใช่ ๆ ๆค่ะ
เพื่อนเพื่อนมาเยอะมากอุบล
ครับ
มาจากมาจากมุกดาหารมาจากอุบลก็
ครับ
ก็มาคุณคุณแม่ก็มามามาจากต่างอำเภอไกลมากห่าง
ใช่
หกสิบเจ็ดสิบก็ก็ก็มาเป็นแรงเชียร์แรงใจเพราะว่าอยากดู
อืม อืม
เสียดายมากเลย โอ้อยาก
เนาะ
อยาก อยากให้เล่นซอดแกล้งไปแล้ว ที่แรก ที่แรกว่ารอรอคำสั่งอยู่ รอเจ้าหน้าที่อยู่บ่อยากฮอนล่างฮอนหน้าบ่อยากฮอนโลอันดึงขนตาออก
อืม อืม
นั่งซองกระของในกระจกอยู่รอ
นั่งนั่งซ้อมเหตุการณ์แม่นบ่
จะน้องซ่อมเหตุการณ์
<chuckles>
เพราะว่าเราตั้งใจมา
ตั้งใจแล้วสิสอดแกล้งแล้วนะ
ตั้งใจมาครับผมความตั้งใจมา
กินกาแฟเบิดสามป๋องสั่งฉัน
<laughs> ตองอูเพื่อนฉันกินกาแฟหมด
เนาะ
สามกระป๋อง
วันนี้วันนี้
เอาฉันจะ
วันนี้ร้องเพลงใหม่เนาะวันนี้เนาะ
ฉันว่างานสอดแกล้งเนี่ย
วันนี้เป็นเพลงหลวงพ่อรวยครับเป็นครั้งแรกด้วยนะครับผมครั้งแรก
เอ่อ เพลง คัฟเวอร์เนาะ ร้องเพราะมาก เพราะมากจริง
ครับ อุ๊ย ขอบคุณครับสำหรับพี่พรด้วย
ๆ เอาจริง ๆ
ครับผม
แล้วบัดนี้ฝากซิงเกิลใหม่แหน่ ฝากซิงเกิลใหม่พอดีเลย
ครับยังไงก็ฝากซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับ ชื่อซิงเกิลว่า อ่า ใจบ่พร้อมเจ็บครับผมเป็นเพลง
อืม
อ่า เกี่ยวกับสไตล์อะคูสติก เกี่ยวกับความรักครับผม เข้ากับชีวิตตัวเองนะครับที่ผ่านมาก่อน
อืม ค่ะ
ครับ เรียกว่าเป็นชีวิตจริงที่กลั่นออกจากเรื่อง อ่า กลั่นไปแต่งเป็นเพลงครับผม
อ๋อ ใจบ่พร้อมเจ็บเนาะ
ขอบคุณ ครับผม ขอบคุณอาจารย์ทนายเอด้วยนะครับที่
โอเค
กลั่นเป็นเพลงมานะครับ
จ้ะ
สร้างจากความรู้สึกนะครับ แล้วก็ฝาก
อืม
ฝากพี่ ๆ เอฟ ซี นะครับผมครับของช่อง
ค่ะ
อ่า พี่พร ภิรดีนะครับ อ่า เรียกว่า ติดตามผลงานของช้างด้วยก็แล้วกันครับผมครับ และอีกไม่นานนี้ก็อย่าลืมครับผมครับ
ใช่
ผลงานเพลงของพี่พร ภิรดีนะครับ
ใช่ ๆ ๆ ค่ะ
ย้านเสียตัวให้ผัวเก่านะครับ
ย้านเสียตัวให้ผัวเก่า เพราะว่ามื้อนั้นเราไปสิ
นะครับ
ใส่เสียงมื้อเดียวกันเนาะ
ใช่ครับผมไปใส่เสียงพร้อมกันเลยนะครับ
ใช่ ๆ
ล แล้วผลงานเพลงย้านเสียตัวให้ผัวเก่าเข้มข้นมากครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ เข้มข้นมากจริง ๆ สำหรับสายรำสายจุ๊นะครับ
สำหรับสายหมอลำ <chuckles>
ใช่ครับผม ผมคนหนึ่งก็ ก็ชอบ ชอบแน่นอนครับผมครับ ได้ยินแค่ขึ้นมา โอ้โฮ ผม มันเร้าใจครับ ดน ดนตรีเร้าใจครับผม หลาย หลายสไตล์รูปแบบดนตรีในเพลงเดียวครับผม เรียกว่าหลายอรรถรสในเพลงเดียวครับผม
อืม
รอชมรอฟังแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ
สนุกถูกใจแน่นอนครับผม สำหรับพี่ ๆ ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ ขอขอบคุณด้วยแล้วกันครับผม เอาใจช่วยแล้วก็ฝากผลงานด้วยกันแล้วกันครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ จ้ะร้องเพราะมาก
ขอบคุณครับ
แล้วก็เพลงก็เพราะมาก
ครับผม
พี่น้องคอยติดตามนะคะ เอ่อ ใจบ่พร้อมเจ็บ
ครับผม
นะคะ ใจบ่พร้อมเจ็บเนาะ
ครับ
แล้วก็ย้านเสียตัวให้ผัวเก่านำเด้อพี่น้องเราเด้อ
ใช่ครับผม ครับ
นะคะ
ไป ไป ไปบันทึกวันเดียวกันก็
อืม
รอแรงเชียร์แรงใจจากพี่ ๆ น้อง ๆ ด้วยกันครับผมค่รับเอฟ
ใชๆ ๆค่ะ
ซี ของ อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ
อืม
ฝากด้วยกันแล้วกันเนาะ
ให้ปัง ๆ ให้
ครับสาธุ <laughs>
อันนี้เด้อ เด้อ พี่น้องเรานะคะ ให้ปัง ๆ ทุก ๆ เพลงด้วยนะคะ
ครับผม
ให้ยอดวิวหลาย ๆเด้อนะคะ
ครับ
ร่ำรวย ๆ ค่ะ
ครับ
นะคะ
ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ทำ
เนาะ เราขเราลาลาแฟนคลับเนาะ
ครับผม
ผลงาน
เอ่อ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลาย ๆ เรา
ครับ
ค่ะ อำลาแฟนคลับ อ่า พักผ่อนดีกว่านะคะ เพราะว่านี่เขาเลิกแล้ว
ครับผม
เลิกแล้วจริง ๆ
ใช่ เพราะว่า
ไปเค เอฟ ซี
เราจะต้องตื่นแต่เช้าไปที่จังหวัดศรีสะเกษ บ้านบ้านช้างเองอีกรอบหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าตอนนี้จะอยู่ในอำเภอเมืองครับ อำเภอเมือง
อืม
อ่า บ้านกุดโง้ง
ไม่อันตรายเนาะอันนี้
เพราะว่าก็ถ้าเป็นในเมืองก็ไม่อันตรายเท่าไรครับผม
ไม่ไม่เท่าไรเนาะ
ไม่เท่าไร แต่ว่าก็รู้ดีก็
อืม ๆ ๆ
ก็มีอยู่บ้าง แต่คือสมัยนี้เป็นสมัยใหม่แล้วนะครับ
ใช่ ๆๆค่ะ
ครับผมเรา เราคิดว่า คือในแนวความคิด คือในแนวของการเปลี่ยนแปลงของโลก มันก็จะเป็นสมัยใหม่ครับ
อืม เนาะ
เราคือไปเล่นที่ไหนอยากให้ความสนุก อยากให้ความบันเทิงกันเต็มที่ สอดแจ้งกันตลอดนะครับ
ค่ะ
ครับ ไม่อยากเจอเหตุการณ์ที่มันจะต้องมีอะไรมาสูญเสียครับ
อืม
ในความสายบันเทิงของพวกเราเรียกว่า อ่า ให้ความสุขแก่ทุกท่าน ความสุขของทุกท่านคืองานของเราครับ
อืม ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมติดตามช่องเรานะคะ
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้
ครับผม
อ ป่ะเรากลับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับ คุณประ บายครับผม